ายดีพี่น้อง ออกมาสวนพี่น้องมาเบิ่งหมากโม ป๊าดโธ่ กอดกอดกอด หน่วยนี้สุกแหละ นี่ หน่วยนี้ กี่เห็ดยังลูก มันน้อยโพดเนาะ ม่วนน่ะนะ ยายแปก็ปิดหมากโมนั่นน่ะ
หาเห็ด หาอัน หาน้อง
ปิดบ่สวนนั่นได้ส่ำนี้นะ ได้บ่เขียดนะ มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งไปแม่ว่า
ไล่ขาบักใหญ่กับว่าสิพากันเมือพุ่น บ่เมือจักเทื่อ ขามันสวย ขาแห้งเนาะว่ะ
ไม่ใช่บ่หาเขียดนะ
ขุดกะปูให้ผักอันน่ะ
เอาในใช้นี่นะ
ขุดในคันนา
อันนี้ดียายแป โอ้โธ่
มันเลาะมึงงามนี่
งามอยู่บ่
หาสามใส่บ่อนมันนั่นคุ้มเป่า
เห็นได้นี่ค่ะ มันคือนั่นนี่ก็ได้แล้วนั่นนี่ ได้
หาสามใส่บ่อนได้มันคุ้มมันนั่น อันนั้นสิ เพราะเฮาบ่เสีย
มันก็งามอยู่พี่น้อง
ได้บ่รู้สินี่บักโคตรนี่
เออ มื้ออื่นนะ มื้อนี้เราเอาฝุ่นใส่ผักแล้ว โอ้ มันก่อนว่ะ ก่อนจุ่มหย่อง สิมาพุ่นนี่ใช้อยู่บ้านอันนครคำนี่แต่ว่า มาปกแม่ ไม่ใช่คูดฮู้นั่นใดน่ะ คือในนี้มันก็งามนะหมากโมอะ
ให้ดำแน่บ่มื้ออื่น เมื่อเราบ่ได้อันผึ่งบ่ ผึ่งแล้วเอาขี้ดินออก
ผึ่ง เออ ได้คู่ฮู้บ่ยายแป บ่มีตัวนี้ คือแบบนี้นี่งามเลยหมากโมนะนี่นะนี่ แถวนี้นะได้อีนะนี่ ได้จนว่าอยากคู่ต้นพุ่นละแถวนี้นะนี่
มันเสียแต่ระหว่างเทิงหั้นแล้วกับหายาวมวนลมแล้วเนาะ มันที่สามโคตรใช่
เขตนี้ขึ้นมานี่ได้นี่
เพิ่นว่ามันเป็นนอนแม่มันนั่น อยู่นี่เพิ่น
มันเทิงกันเด้เสียสองไห้เสียไห้เดียวแหละเสียแห้ง มันนี่ก็ได้อีดอกเฮาก็เลาะขึ้นมาบ่ฮอดนะนี่ มันขึ้นบ่ไรนะนี่แถวหลุมบ่เป็นตะเบิ่งอะดิ แถวนี้ก็ยังไข่ได้บ่ฮะ ไม่ใช่อะเออ เออ สอดนี่บ่ฮะ อืม สักเป็นพี่น้อง ไปแปลขุดเขียด
ไปสุกงาว่ะ มื้อแรกใส่ขี้อันนั้นน่ะ มื้อแรกใส่ขี้ดิน มื้ออื่นพอดีแบ่งมื้อฮื้อกับ พอดีอยากออกนอกได้
นี่เด้ในแถวนี้มันก็เป็นตะเบิ่งอยู่หมักโม่นะเฉพาะจังหวัด ถ้าเอาก็จังหวัดได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เลยนะแถวนี้มันเป็นตะเบิ่ง งามนี่ เอาได้อีกแล้วบ่ฮะ อืม
ขามันเกี่ยง ดำเปิดไฟบ่
อืม
แล้ว
เนี่ยในหูนี่ยายแปรนี่
ขุดอันกระปูให้บักเนาะ
นี่เอาไม่ใช่ไปหยัง
จักพ่อมันอยากได้จักหน่อย ไปตู
มีบ่
บักโม่กับเมื่อโต๊ะเมื่ออันโต๊ะเด้อ
อืม มาต้มมาแล้ว กินเมื่อคืนนี่ว่าสิตายพะยังบ่ตายจบเจือ เกิดมาพะยังเว้าได้อยู่ ก็ถือว่ากินต่อได้เด้นี่ยายแปร แถวนี่นี่น่ะนี่ใช้มันน่ะมาหลอกพี่น้องหมู่หน่วยนี่เอาบ่นี่งามๆนี่ แม่นอยู่แม่นแม่นแม่นเชียแต่ในสนอันนี้น่ะแถวนี้ก็งามอยู่นี่ ให้ย่าทั้งลุ่มน่ะเสียสองไห้เนาะ เสียแห้งหลายน่ะสองไห้ นี่คือแถวนี้ ได้อยู่ โอ้ย แต่มันก็ได้บ่เบิด พี่น้องเอ้ยแต่มันก็ได้อยู่แต่มันก็ได้บ่เบิดหั้นนี่ งานในแถวนี้ก็งามแล้วนี่ คันมาล่ำแถวนี้มันก็โอเคนี่พี่น้องเอ้ย พอได้กินได้หยำอยู่ โอ้ เสียแฮงไฮ่ตะพุ้น เสียแฮงอีหลีนะ ไฮ่นั่นกับไฮ่นั่น เขียดลุ่มกะสองสามไฮ่ยาวขึ้นมา คันสิบ่ได้ก็บ่ได้ มุ้งพันพี่น้อง พันกว่า พันกว่าคุ้ม หมากโม 4,000 สิได้อยู่มุ้ง 2-3 พันนี่แหละพี่น้อง แถวนี้ก็อันนั้นอยู่เนาะยาย แถวนี้นะ ได้อีกแล้วบ่ เออ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อีหลียายแป ว่าเราจะไปหาเลาะแถวพุ้น เขียดอยู่แถวนี้ นี่ฮูนี่ก็ได้ มีโลดนี่ ฮูนี่เขียดยันเขานี่
บ่ได้ไปเลาะทางอื่น น่ะก็ลงเอาบักโพดบ่ เอาแต่มาสู่ก็มาสู่แต่มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นน่ะ ฉันมีบักโพด
แล้วก็อีแม่เราสิมาสู่มื้ออื่นแล้วกับป้าดำ
เอาเลย ล้างเขาก่อน สิหลายตู้ก่อน
นี่เจ้าก็เบิ่งก็แถวนี้ ว่าแล้วจะเลาะคู่มื้ออยู่ ช่วงเอามาแนมแต่ทางลุ่ม เอาไปมันสิอยากให้กูพละเรื่อย เนาะ นี่นะ แถวไฮ่ม่วนนี่ก็บ่ค่อยสิเสียเนาะ ป้าแม่เฒ่า
คืนเลยดิ
คืนแล้วบ่นี่ ไฮ่นี่นี่กัน ไฮ่นี่ก็ได้อยู่ ถ้ามันบ่เป็นหยัง เพราะมันเป็นดอกอะเด้พี่น้อง นี่นะ ดอกมันก็งามได้พี่น้อง เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน อย่ามันมีไฮ่แดงคือเขาว่า บ่มี นี่พี่น้อง มันอยากเป็นจังซี่ แต่บ่อนนี้มันบ่เป็นหยังนี่ มันคือดอกก็งาม มันโต่งลมแฮงโพดพี่น้อง มันบ่มีอันกำบังเลย บ่มีป่าบอกป่าบัง โตนเทินๆเลย โต่งลมเลย เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละนี่ เสียหายหลายล้านหนึ่งไฮ่นี่ เขตนี้ขึ้นมานี่ นี่พี่น้อง ไฮ่นี่ก็ยังได้ ขึ้นไปเทิงกะ เขตนี้ขึ้นไปนี่โอเคเบิด เสียหายหลายล้านแต่ไฮ่นี่แหละนี่ สองไฮ่สามไฮ่ลงมานี่แหละพี่น้องนี่ เห็นไฮแดงสองสามโต แยบๆอยู่ดอกสองสามโต เจ้าก็เลาะคู่มื้อ เจ้าก็เบิ่งว่าทำดอกมันน่ะ ลาวเฮ็ดหยังก็ลูก
หญ้าก่อน หญ้า
คือฮู้แท้เล่นหยังอะนะ หึ ยายแปเพิ่นไปหล่ำหมากโมแถวน่ะ
แล้วน่ะมันขึ้นไปถึงก็ได้อยู่สองไฮ่มันน่ะ
แล้วมันบ่ได้แต่สองไฮ่นี่แหละ ก็น่ะขึ้นไปน่ะก็โอเค
ปลูกสลีนำ
วิทย์สองไฮ่นี่ก็โอเคนี่
ได้อยู่ ได้ขึ้น กำไรก็เล็กๆน้อยๆ
เออ กำไรก็บ่ว่าดอก คะแนนได้ทุนคืนซะ
มันบ่นะ แต่มันผิดพลาดทางเทคนิค มันล่มหลาย
มันลมแฮงโพด ลมแฮงพัดโต่งลมของช่วงนั้นน่ะ ได้อยู่ดอก ก็บ่ถึงขั้นว่าเสียยับเยิน
เก็บบัตร
พายลอยเข้าเมือก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งแล้วกลางเว็นมื้อนี้ ป๊าโธ่ เฮ็ดแนวใดแนวนั้นน่ะนะ
เอ้า
บ่ลอยเฮ็ดแนวใดแนวนั้น
เอ้า อ้าว เก็บอีกแล้ว เก็บใส่มันเบิดก่อนติเฮ้ย